นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 142 การต่อสู้และการระเบิดพลังเฮือกสุดท้าย หลังจากที่ผ่านการปะทะกันมา2ครั้ง วัตทอสโซรัสเร็กซ์ขนาดใหญ่ตัวนี้ก็ได้รู้จักความแข็งแกร่งของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น เมื่อเห็นว่าซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กกำลังพุ่งเข้ามาโจมตีตัวเอง มันก็ไม่กล้าชะล่าใจแม้แต่นิดเดียว มันส่งเสียงคำรามออกมาในทันที แล้วกระโดดพุ่งไปข้างหน้า ตรงไปยังซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทันที และในเวลาเดียวกัน ลำแสงสีเหลืองประหลาดที่ทำให้ฮวางซางและพรรคพวกถูกตรึงไว้อยู่กับที่ก่อนหน้านั้น ก็ได้ทะลักออกมาจากปากกว้างของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นอีกครั้ง และปกคลุมไปทั่วทั้งตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทันที ไม่รู้ว่าลำแสงสีเหลืองแบบนี้มันคืออะไร จึงได้ทำให้พลังนั้นแข็งแกร่งจนพวกเขาคาดไม่ถึงอย่างปาฏิหาริย์ขนาดนี้ จนกระทั่งฮวางซางที่มีพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวปกป้องร่างกายได้รับผลกระทบไปด้วย และจนถึงขั้นเคลื่อนไหวอย่างยากลำบากไปเลยทีเดียว แต่ในเวลานี้ ร่างกายของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่ถูกลำแสงสีเหลืองปกคลุมไปทั่วทั้งตัวนั้น เกิดอาการสั่นเทาไปทั่วทั้งตัวในเวลาเดียวกัน ราวกับแบกรับเครื่องพันธนาการอันหนักอึ้งหลายหมื่นตันไว้ยังไงอย่างนั้น ส่งผลให้เคลื่อนไหวได้ช้าลงไม่น้อย เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นถือโอกาสนี้พุ่งไปตรงหน้าของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กหมายจะสังหารให้ตายโดยการอ้าปากกว้างไปทางหัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทันที แต่ถึงแม้ว่าศักยภาพของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนี้จะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่ศักยภาพของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ไม่อ่อนด้อยแต่อย่างใด ในชั่วพริบตาเดียวที่ปากกว้างของเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นกำลังเข้ามา หมายงับหัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอยู่นั้น ความชั่วร้ายผีดิบสีดำบนตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ได้ระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน บีบบังคับให้ลำแสงสีเหลืองนี้คืนสู่อิสรภาพทันที และในเวลาเดียวกัน แขนขวาขนาดใหญ่ของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ได้กางออกไปอย่างฉับพลันแล้วจับไปบนลำคออันแข็งแกร่งของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นด้วยความเร็วจนน่าตกใจทันที จากนั้นก็ออกแรงอย่างรวดเร็ว กรงเล็บที่แหลมคมราวกับดาบของทหารสีดำก็ได้ทิ่มแทงลงไปบนเนื้อและผิวหนังไดโนเสาร์ของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นทันที จากนั้นก็ค่อยๆแทงลึกลงไปเรื่อยๆ วินาทีต่อจากนั้น เลือดสดจำนวนมากก็เริ่มทะลักออกมาจากลำคอของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ขนาดใหญ่ ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กจึงถือโอกาสนี้อ้าปากของตัวเองแล้วก็ใช้ฟันอันแหลมคมกัดไปบนลำคอที่มีเลือดสดทะลักออกมาของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์อย่างโหดเหี้ยม เขาจึงสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตมหาศาลที่แฝงอยู่ภายในร่างกายของสัตว์ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะกินได้แค่เพียงเลือดสดของสัตว์ใหญ่ตัวนี้ก็ตาม แต่มันก็ยังเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับเขา พลังมหาศาลและความเจ็บปวดที่แผ่ขยายออกมาจากลำคอ รวมทั้งฟันอันแหลมคมที่เจ้าซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กใช้กัดลงมา ทำให้เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์รับรู้ได้ถึงภัยอันตรายอันใหญ่หลวง วินาทีต่อจากนั้น มันจึงได้ยกขาขวาขึ้นมา แล้วกระแทกไปบนพื้นอย่างหนักหน่วง เหมือนกับเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ฮวางซางและพรรคพวกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บตัวนั้น เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนี้ก็ได้ควบคุมความสามารถในการสร้างคลื่นความถี่อันรุนแรงที่สร้างขึ้นมาจากการกระแทกเหยียบย่ำไปบนพื้น ดังนั้น ภายใต้การเหยียบย่ำของมัน คลื่นแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ก็ได้เกิดเสียงระเบิดอย่างรุนแรงแผ่ขยายออกไป จากนั้น คลื่นแรงสั่นสะเทือนอันหนักหน่วงก็กวาดใส่ตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก ส่งผลให้ร่างของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กสั่นเทาไปทั้งตัวจนโซซัดโซเซไป เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ขนาดใหญ่ตัวนั้นจึงถือโอกาสนี้สะบัดหัวเหวี่ยงออกไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งดิ้นหลุดออกมาจากพันธนาการจากกรงเล็บของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทันที แต่ในเวลาเดียวกัน กรงเล็บอันแหลมคมของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ได้ทิ้งรอยแผลที่ทิ่มแทงลึกลงไปในลำคอไว้ไม่น้อย เลือดสดจำนวนมากได้ทะลักออกมาราวกับฝนเลือด หลังจากที่ดิ้นหลุดออกจากพันธนาการของกรงเล็บซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กแล้ว ร่างกายของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ขนาดใหญ่ตัวนั้นก็หมุนตัวอย่างรวดเร็ว หางขนาดใหญ่ราวกับแส้เหล็กได้ฟาดใส่ตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอย่างหนักหน่วง ส่งผลให้ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กลอยละลิ้วออกไป หลังจากที่ฟาดใส่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กจนลอยออกไปแล้วเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็ได้กระโดดไปข้างหน้า ร่างกายขนาดใหญ่ของมันก็ได้กดทับลงไปบนตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กราวกับภูเขาขนาดเล็ก หลังจากนั้นก็อ้าปากแล้วกัดลงไปบนหัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอย่างโหดเหี้ยมทันที แต่สิ่งที่เกินกว่าที่ทุกคนคาดคิดไว้ก็คือ หลังจากที่ปากขนาดใหญ่ที่สามารถกัดทำลายเหล็กได้อย่างง่ายดายของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์กัดลงไปบนหัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก ก็สัมผัสได้ราวกับกัดไปบนโลหะที่มีแรงสั่นสะเทือนที่สุดในจักรวาลยังไงอย่างนั้น หัวกะโหลกที่แข็งแกร่งของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นได้ต้านทานเอาไว้ได้ ท่ามกลางเสียงที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงถึงขีดสุด มีเพียงแค่ฉีกเลือดเนื้อและผิวหนังของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กและก่อเกิดรอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้น กระดูกเหล็กผิวทองแดงจริงๆเมื่อเห็นภาพนี้ ในตาของควางซางที่กำลังเหวี่ยงค้อนใส่เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์อีกตัวหนึ่งก็ได้ฉายแววฮึกเหิมขึ้นมา ผีดิบมีชื่อขนานนามว่ากระดูกผิวทองแดง สิ่งที่เรียกว่ากระดูกเหล็กนี้บ่งชี้ให้เห็นว่า ในกรณีที่ผีดิบบำเพ็ญบรรลุถึงระดับซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กแล้ว กระดูกก็จะแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากกว่าปกติ จนถึงขั้นไม่มีทางทำลายได้ แต่ถ้าพัฒนาไปอีกขั้นก็จะทำให้ผิวหนังเกิดการหล่อหลอมถึงสภาวะแข็งแกร่งถึงขีดสุด นั่นจึงเรียกว่าผิวทองแดง และด้วยเหตุนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นจะสามารถฉีกศัตรูอื่นๆได้อย่างง่ายดายก็ตาม แต่กลับไม่สามารถสร้างผลกระทบที่เลวร้ายให้แก่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนี้ได้ หลังจากที่ถูกเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์กัด ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ส่งเสียงร้องแปลกประหลาดออกมา แต่เขากลับไม่ได้รีบร้อนสะบัดหัวให้หลุดออกจากปากของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์แต่อย่างใด อีกทั้งยังกวัดแกว่งกรงเล็บออกไป แล้วแทงไปบนตัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ขนาดใหญ่อย่างโหดเหี้ยมอีกด้วย ภายใต้การเคลื่อนไหวอันน่ากลัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก กรงเล็บสีดำอันแหลมคมขีดสุดก็ได้สร้างอำนาจการทำลายล้างอันน่าตกใจออกมา ทุกครั้งที่โจมตีใส่บนตัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ก็จะทิ้งรอยหลุมลึกขนาดใหญ่ไว้หลายแผลเสมอ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ กรงเล็บของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้น แฝงไปด้วยพิษร้ายอันน่ากลัวถึงขีดสุด ดังนั้น ภายใต้การกัดกร่อนของพิษอันรุนแรงนี้ ความสามารถในการฟื้นคืนสภาพที่แข็งแกร่งของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ก็ถูกยับยั้งเอาไว้ บาดแผลไม่สามารถสมานกันได้ จนกระทั่งเกิดสภาวะเข้าขั้นวิกฤตร้ายแรงขึ้นมาจนได้ ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ยิ่งออกแรงกัดมากยิ่งขึ้น หัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ถูกกัดจนเลือดเนื้อเหวอะหวะ ท่ามกลางเสียงข่า ข่าที่ดังรวมตัวขึ้นมา แม้กระทั่งดวงตาก็ถูกกัดอย่างน่าอนาจใจไปข้างหนึ่งด้วย แต่อาการบาดเจ็บระดับนี้ กลับไม่ได้สร้างผลกระทบที่ร้ายแรงต่อซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วตัวนี้ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กในเวลานี้จึงได้มองข้ามการกัดของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นไปโดยปริยาย ตรงกันข้ามกลับถือโอกาสนี้ทิ้งบาดแผลเอาไว้บนตัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ไว้มากมาย ไม่เพียงแค่นี้ ความชั่วร้ายผีดิบสีดำบนตัวของเขาก็เริ่มซึมเข้าไปภายในตัวของมันทางบาดแผลบนร่างกายของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ทีละนิดทีละนิด เลือดที่ไหลทะลักออกมาจากตัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนี้ก็กลายเป็นสีดำอย่างแปลกประหลาด ความชั่วร้ายผีดิบได้แทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย พิษพุ่งตรงเข้าหัวใจ ฉันเลยอยากจะเห็นจริงๆว่าแกจะทนได้นานแค่ไหน เมื่อเห็นเลือดที่ทะลักไหลออกมาจากตัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์เป็นสีดำ ในตาของฮวางซางก็ฉายแววตื่นเต้นขึ้นมาทันที พลังของพิษซอมบี้และความชั่วร้ายผีดิบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันจะเริ่มกัดกร่อนร่างกายก่อน ต่อมาก็ค่อยๆเริ่มกัดกร่อนจิตวิญญาณ แบบนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์จะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางต้านทานพิษเหล่านี้ได้นานอย่างแน่นอน ดูเหมือนฮวางซางในเวลานี้จะสามารถสลัดให้หลุดพ้นจากคำว่าซวยตั้งแต่จุดจบโลกย่างกรายเข้ามาได้แล้ว ไม่เพียงแต่ความได้เปรียบจากการได้ครอบครองซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กแล้วเท่านั้น เขาก็ยังได้รับการวิวัฒนาการของพลังในการทำลายล้างอย่างรวดเร็วอีกด้วย เมื่อได้ยินเสียงแตกหักของกระดูกอย่างชัดเจนดังขึ้น ภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของฮวางซางและพรรคพวก รวมทั้งความช่วยเหลือของความสามารถในการแช่แข็งของหลิวซิน ในที่สุด เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสจากพวกเขาก็ทนไม่ได้อีกต่อไป หัวกะโหลกที่เกิดรอยร้าวของมันก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆจนกระทั่งเห็นเลือดและมันสมองไหลทะลักออกมาจากหัวกะโหลกของมัน เมื่อเป็นแบบนี้ เพียงแค่เราทำลายมันสมองที่อยู่ภายในหัวกะโหลกของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ขึ้นไปอีกขั้น ก็จะจัดการเจ้านี่ได้อย่างเด็ดขาดแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าความสำเร็จจะอยู่แค่เอื้อมก็ตาม แต่ควางซางและพรรคพวกกลับยังไม่กล้าชะล่าใจแม้แต่นิดเดียว จนถึงขั้นแปรเปลี่ยนเป็นความระแวดระวังและมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น ในตำนานเล่าไว้ว่าการต่อสู้ของสัตว์ที่เสียเปรียบ สัตว์ร้ายที่เข้าตาจนนั้นก็จะยิ่งทวีความน่ากลัวมากขึ้น แม้แต่เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ตกอยู่ในสภาวะอับจนหนทางก็ย่อมไม่สามารถดูถูกเหยียดหยามได้เช่นเดียวกัน และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ หัวกะโหลกที่ถูกควางซางและพรรคพวกทุบจนแตกนั้น หลังจากที่มันระเบิดกระจายจนคร่าชีวิตไปแล้ว เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่ถูกควางซางและพรรคพวกกดดันจนตายก็สัมผัสได้ถึงจุดจบที่ใกล้เข้ามา จากนั้น มันจึงยื่นหน้าออกไปส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธเคืองและสิ้นหวังอย่างบ้าคลั่ง ภายใต้เสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งนี้ เจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนี้ก็ได้ระเบิดพลังความเร็วอันน่าตกใจออกมา ราวกับแสงสายันของตะวันที่ใกล้ลับฟ้ากระโดดพุ่งไปข้างหน้า รวมทั้งเพิ่มความเร็วเข้าใส่ซอมบี้และเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ที่กำลังตกอยู่ในสภาวะไม่ยอมอ่อนข้อให้แก่กันอย่างโหดเหี้ยม การระเบิดพลังเฮือกสุดท้ายของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนี้น่ากลัวถึงขีดสุดมาก ในชั่วพริบตาเดียวก็พุ่งเข้ามาถึงตรงหน้าของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนั้น จากนั้นก็อ้าปากกว้างแล้วกัดไปบนหน้าอกที่มีกล้ามเนื้อปูนปูดขึ้นมาของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นทันที ผิวทองแดงของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นไม่เหมือนกับซอมบี้หุ้มเกราะทองแดงแต่อย่างใด ถึงแม้ว่ากระดูกของเขาในเวลานี้จะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่ผิวหนังเลือดเนื้อกลับยังไม่ถึงระดับที่ยากต่อการทำลายแบบนั้นได้ และเพราะแบบนี้ เสียงฉีกขาดอันน่าสยดสยองก็ดังขึ้น คาดไม่ถึงว่าเลือดเนื้อบนหน้าอกของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนี้ จะถูกปากขนาดใหญ่ของวัตทอสโซดัสเร็กซ์ตัวนี้ฉีกขาดได้ เลือดสีดำจำนวนมากได้ทะลักออกมาจากหน้าอกของมันกระจัดกระจายเต็มพื้น อาการบาดเจ็บแสนสาหัสนี้ ความชั่วร้ายของผีดิบสีดำทมิฬบนตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็แผ่กระจายออกไปอย่างเงียบๆดูเหมือนพลังทั่วทั้งตัวจะอ่อนแอลงมาไม่น้อยเลย และในเวลาเดียวกัน หัวของเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์ตัวนั้นก็หันออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับจับซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสให้ลอยขึ้นมา จากนั้นก็ก้มหัวลงอีกครั้งแล้วจับซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นทุบลงไปกับพื้นอย่างหนักหน่วง วินาทีต่อจากนั้น เจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ตัวนั้น และเจ้าวัตทอโซรัสเร็กซ์ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสก็ยกขาหลังขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมกัน จากนั้นก็เหยียบย่ำลงไปบนตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนั้นทันที ด้วยพลังทั้งสองที่พวกมันรวมกำลังเหยียบย่ำไปบนตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้น พลังอันน่ากลัวและแรงสั่นสะเทือนที่ระเบิดออกมานั้น ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ยากที่จะแบกรับมันได้ไหว มันได้ไหว มันได้ไหว